สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Air ผม เอ สอง สาม สาม เจ็ด นะครับ ก็ลูกค้ามาในการตัวเครื่องเปิดติดนะผมแต่ว่ามีคราบน้ำอยู่ที่จอนะครับก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวแผ่ตัวแผ่นฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่นะจะเป็นแผ่นฟิล์มตัวเก่านะครับที่ลูกค้าได้ทำเครื่องโดนน้ำมานะครับนี่ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมในส่วนของตัวแผ่นฟิล์มนะครับตอนนี้ช่างหนึ่งได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าสีขาวให้ดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ก็ไม่มีคราบน้ำนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะผมเครื่องเปิดติดแต่โดนน้ำมานะผม มีคราบน้ำที่จอนะฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับผมทางเรายินดีให้บริการเลยนะครับตอนนี้เรามีอยู่ หก สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ